สนไหม ถ้า Vespa ออก GTS 400 เครื่องใหญ่สุดในค่าย ลุยตลาดบิ๊กสกูตเตอร์ ในยุคที่ตลาดของรถมอเตอร์ไซค์แนวบิ๊กสกูตเตอร์กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะรถในคลาสเริ่มต้นที่มีความจุเครื่องยนต์ประมาณ 300-400 ซีซี ซึ่งได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างสูง จนค่ายรถหลายรายเริ่มแสดงความสนใจที่จะบุกตลาดตรงนี้ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาคุยกัน ว่าจะมีความเป็นไปได้มากแค่ไหน ที่เราจะได้เห็นรถคลาสสิกสกูตเตอร์รุ่นใหญ่จากค่ายอิตาลีอย่าง Vespa GTS 400 ก่อนอื่นเราต้องพาทุกคนไปดู line-up ในปัจจุบันของ Vespa กันก่อน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในตอนนี้พวกเขามีรถสกูตเตอร์ขายอยู่ด้วยกันหลายรุ่น โดยจะแบ่งออกตามความจุเครื่องยนต์เริ่มต้นจาก 125 ซีซี ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น 150 ซีซี และคลาสใหญ่ที่สุดของพวกเขาในตอนนี้คือ 300 ซีซี ที่มีความจุเครื่องยนต์จริงอยู่ที่ 278 ซีซี ซึ่งต่างก็เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง แถมยังถูกใช้ในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นในเครือ Piaggio อีกด้วย นอกจากนี้พวกเขายังขายเครื่องยนต์เหล่านี้ให้กับค่ายรถรายอื่นไม่ว่าจะเป็น SYM หรือ Italjet แต่ด้วยความที่การแข่งขันในตลาด Big Scooter กำลังสูงขึ้น และคนเริ่มหารถมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโตเมติกที่มีพละกำลังมากขึ้น ค่ายรถหลายรายก็เริ่มผลักดันรถที่มีความจุเครื่องยนต์มากขึ้นออกมา เราคงไม่แปลกใจถ้า Vespa คิดจะทำแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งเราบอกได้เลยว่าถ้าหากพวกเขาคิดจะทำเช่นนั้นจริง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินจะเกิดขึ้น เนื่องจากในตอนนี้พวกเขามีเครื่องยนต์คลาสใหญ่ที่พร้อมใช้งานอยู่แล้ว เพราะค่ายรถร่วมเครืออย่าง Piaggio ก็มีเครื่องยนต์ลูกใหญ่ที่ใช้งานอยู่ใน Beverly 400 หรือแม้แต่รถ 3 ล้ออย่าง MP3 400 ที่ต่างก็ใช้เครื่องยนต์ในรหัส HPE 400 แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 1 สูบ 4 วาล์ว ปริมาตรกระบอกสูบ 399 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 35.3 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 37.7 นิวตันเมตร ที่ 5,750 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่ามากพอสมควรเมื่อเทียบกับคู่แข่งหลายรายในตลาด นั่นจึงหมายความว่าตอนนี้ Vespa มีทั้งเงินทุน ประสบการณ์ และทรัพยากรมากพอที่จะผลิตรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาสสิกคลาส 400 ออกมา แต่เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้ว Vespa GTS 400 นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองตลาดของรถมอเตอร์ไซค์แนวบิ๊กสกูตเตอร์ที่กำลังบูมหรือไม่ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าเครื่องยนต์ลูกนี้ยังไม่ใหญ่พอ Piaggio ก็ยังมีเครื่องยนต์ลูกใหญ่ขึ้นในความจุ 530 ซีซี เก็บไว้อยู่อีก แต่เรามองว่าภาพลักษณ์ของรถแนวคลาสสิกหรือแฟชั่นสกูตเตอร์คงจะไม่เหมาะกับเครื่องยนต์ลูกใหญ่ขนาดนี้ เพราะในตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์ของ Piaggio ที่ใช้เครื่องยนต์ลูกนี้ก็มีเพียงแค่ MP3 530 เพียงเท่านั้น ในขณะที่รถร่างเล็กกว่านั้นจะมีใหญ่สุดแค่รุ่น Beverly 400 หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย